ก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม นี่ก็มาซ้ำ หมายเก่านะครับนานา หลังจากบ่ได้มา2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ก็ อันนี้เป็นหมายที่ผมลง รอบที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ขยับมาจักน้อยนะครับผม สำหรับมือนี้ก็มีหน้ามา2 คนนะครับ เรื่องได้กันรุ่นครับนานามือนี้ว่าสิมีผลงานบ่นะครับผมสำหรับ หมายซ้ำหมายเก่านะครับ เห็นนานาเพิ่นมาบอกว่าป่ามันกินแต่ มันบ่ค่อยติดเบ็ดนะครับผมวันนี้ก็เลย มาลองให้เบิ่งนะครับนานา ก็ขึ้นอยู่กับการผูกเบ็ดนะครับผมสำหรับการผูกเบ็ดนะ ก็ต้องศึกษาจังหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เอาแล้วนะครับผม นี่ก็ขอหยัดวัดก่อนนะครับ ใส่ปลาเค็มนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหยื่อผมใส่ก็เป็น สูตรนี้นะครับนั่นนะ อันนี้เป็น เหยื่อเก่านะครับ ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับผม เอาออกมาข้างนอกอะ ขึ้นล่าเบิดนะครับนั่นนะ เป็นล่าเป็นยังเบิดแล้วนะครับ ขึ้นล่านะครับ เหยื่อเก่านะครับ สิเป็นเดือนนะครับผมบ่ได้เอามาใส่นะครับ อันนี้ก็ผมก็เสียมาผสมเพิ่มนะครับนั่นนะเป็น ลำบุมลูกตาลนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ บกควิดนะครับผมนี่ สองตัวนี้นะครับ ผมมีผสมเพิ่มนะครับ <laughs> หมานบ่ครับ <laughs> บ่ขึ้นได้บ่ครับ
ฝนตกไหมวะ
น่าสิแม่นเนาะมั้ง ผสมเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิทนะครับ ใส่ไปเลย แค่นี้ครับ ไปครับ ลุยครับผม โอ้มีแต่ปลาหน่อยเลยต่อย
กินผู้หลัง เอาทั้งผมทั้ง
ก็น้อยโพด นี่ครับ ตัวปลานะครับผม
เดินต่อเอาเลยนี่ กินผู้หลัง ไอ้นี่ให้ดู
นี่ใส่ง่ายไหมนะครับผม ใส่รุ่นนี้ก็ คือได้นะครับ
ครับ
นี่ครับ ใส่งามๆเลยนะครับ ยอดนะครับ นี่หน่อยนะครับผม เห็ดปลาเค็มครับ
จะใส่ผักเข้ม
นี่ ตะเพียนนะครับผม เห็ดปลาคิมผสมนะครับ ใส่ตามนี้นะ
เนี่ยนะเขาเจ้าไหว ศาลพระภูมิอยู่ครับซ้ายมือ
แม่นบ่
แต่ว่าผมบ่เคยลงหั่นเทื่อ
อ๋อ
ผมย้านเขาห้ามนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นไม้
เออ เห็นหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นบอกสู่ฟัง
มันมีศาลาเห็นบ่ มีศาลาบ่ อาจจะเป็นศาลา อะไรเขาเจ้า
อืม
อยู่หั่นนะครับพ่อมาอยู่นั่นเลย ผมบ่ได้ตกจักเทื่อดอกครับ
เพิ่นว่ามีแต่ใส่ไงนี่ อีโซกนี่ก็มีแต่แบบ 4-5 โลเลยอะ แต่มันจะกินยากจักหน่อย
เป็นที่ตกลงเนาะ ฮะ เป็นยังตกอยู่วัน ว่าสิลงไปไส เนี่ยเรียงกายมาเข้านะครับ
แสบงามครับผม นี่ผมแสบงามครับ
มันพากันไปเฮ็ดบุญบ่ได้
เขาเล่นแหหลายโพด
งานอยู่แถวนี้เขาเล่นแห
แล้วผมได้นะก็ได้ปลาตะเพียนน้อยตะเพียนนึง โอ้ย มาเข้า
อืมเส้นนี้คนเล่นแหครับนี่เนี่ยช่วงนี้จ้างนี่เลย เห็นเขาเล่นดีครับเล่นแห
ดีลูกมันมา
โอ้ลูกมันมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ก็นำมาแต่
ลูกมันมาแล้ว
นี่ครับลูกมันนะครับผม ปล่อยมันไง เดี๋ยวแม่ก็นำมาตัวบัด สวัสดีครับผมนี่ครับ เป็นเวลาบ่าย 3:30นะครับแล้วนะเดี๋ยวยังไงก็ต้อง ขอตัวกลับก่อนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ กินห้างนะครับปลานิ่นนะครับผม ยังไงก็พอกัน อีพี่นานะครับนั่นนะสำหรับ ไม้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับปลาใส่งามนะครับผมสำหรับปลานิ่นนะครับ อย่างไง มื้อนี้ก็ขอตัวลาครับก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูผลงานนะครับสำหรับผลงานมื้อนี้นะครับผม สำหรับผลงานนะครับผมปลานิ่นใส่งามๆนะครับ ปลานิ่นใส่งามๆเลยนะครับผม ก็ได้ทอดครับกินกับตำฮุกนะครับผม เดี๋ยวไว้พอกันในพี่นาครับ